กูเล่นกูเล่นอ่าไปแล้วนะ
อ่า วันนี้มาในตัวแทนของเมเล่ค่ะ
อ่าที่หยด อ่า
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง ก็ก็ดีใจดีใจมากเลย ที่ที่เอ่อทางมิเล่แล้วก็ทาง
เป็นตัวแทน
จี เอ็ม Cosmetics เชิญมานะครับผมก็
อ่า
ตื่นเต้นคือคนเยอะมาก เยอะแบบโอ้โห ตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ ครับผมก็ ดีใจกับทาง JM Cosmetics ด้วยนะครับผมที่เอ่อขยายสาขามาได้เยอะขนาดนี้ก็ขอให้ เยอะกว่านี้อีกเรื่อยๆเลยครับผม
อ่า
ปกติช้อปปิ้งก็
เครื่องสำอางอะไรอย่างงี้
อะไรแบบนี้ไหมมาไปเดินดูมาอะไรอย่างเงี้ยซื้อของซื้อของ
นานๆทีครับผม ใช่นานๆที
ได้ดี
นานๆทีเราตอบไงต่อ
นานๆที
เออ
เออซึ่ง
นานๆนานๆที
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราก็มีอยู่ที่ เจ เอ็ม แน่นอน
อ๋อมีอยู่แล้วเพราะว่า เจ เอ็ม มีเอ่อหลายแบรนด์เยอะแยะมากมายเลยของดีๆทั้งนั้นคัดสรรมาแล้วเรียบร้อยครับผม
อ่าโอเคอ่ะ
เออ
ขอปรบมือให้กับนักแสดงพันล้าน
เอ้ยพันแล้วเหรอ
ยังไม่ถึง
สองภาครวมกัน
อ๋อสองภาครวมกันโอเค
อ๋อ
ตอนนี้ห้าร้อยห้าเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยห้าสิบแล้ว
ห้าร้อยห้าสิบแล้ว
อ่าเป็น
สิบวันห้าร้อยห้าสิบล้าน
อ่า
มัน แล้ว
ทำ
ดีใจไหมดีใจ
ทุบ
สถิตินะ
ไหม
เป็นสถิติอยู่ใช่
ดีใจไหม
เออ
ดีใจดีใจมากครับผมก็ ขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยที่ไปดูธี่หยดภาคสองกันเนาะก็ดีใจมากๆแต่ว่าขอพันล้านนะครับ
เออ <laughs> เจ้าเจ้าภาคนี้พันล้านเลยใช่ไหม
เพราะว่า
อยากเอิดอ่ะ
เออ
อยากขิงอ่ะแบบผม
เอ้ย
อยากอยากอยากให้เขาเรียกว่าอะไร
นักแสดงพันล้านนะ
นักแสดงพันล้าน
บอกจูเนียร์นักแสดงพันล้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วถ้าได้พันล้านจริงๆจะทำอะไร
แล้วตอนนี้ ตอนทำอะไรดีอะกระโดดตบเหรอ <laughs> ผมก็จะขิงอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งปีฮะ
เออ
ตอนนี้ก็คือลุ้นเราคิดว่าไปถึงไปถึงพันล้านไหม
ก็อยู่ที่อยู่ที่คนดูเขาชื่นชอบกันเยอะแค่ไหนแล้วเขามีโอกาสได้ไปดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าถ้าคนที่ไปดูมาแล้วเนี่ยจะจะชอบแล้วก็หลงรักภาพยนตร์เรื่องธี่หยดแน่นอนครับผม
เออ
feedback feedback ที่
หรือไม่เรียกว่าคนไปไหนมาไหนตอนนี้คนเรียกว่าอะไรลุงยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
พี่ยศ
อ๋อชื่อยศยศ
ยอดยอด
ใช่เรียกพี่
ยอด
พี่ยศ
ยศพี่ยศพี่ยศ
งงไปหมดแล้ว
อ่ามีชื่อใหม่แล้วเป็นพี่ยศ
ใช่พี่ยศครับ
feedback เป็นไงบ้างเราได้ยิน feedback จากคนที่ไปดูมาแล้วบ้างไหม
ก็มีนะครับผมอ่านมาบ้างแบบมันมากสะใจมาก
อ่า
เออเหมือนแบบ แบบแทนความรู้สึกตัวเองที่ได้แบบไปได้เออเรียกว่า กระทืบแล้วกัน
เออ
<laughs> ใช้คำว่าไม่ถูกกันลุม จัดการผีตัวเนี้ยครับผมก็เขาเขาสะใจกัน
อ่า
เห็นว่าเพิ่งไปเวียดนามมา ไม่ได้ไปด้วย
จูเนียร์ไปเลย
ไม่แต่ว่าคือหนังไม่ใช่หมายถึงว่าแต่แต่หนังดูเหมือนว่าภาคเนี้ยมันไปได้ไกลกว่าเพราะอย่างภาคที่แล้วเป็นกระแสที่ไทยเยอะแต่เดี๋ยวภาคนี้เหมือน
ทำอะไรบ้างเนี่ย
ภาคนี้มันไปไกลกว่าเดิม
กระแสไปต่างประเทศด้วย
ใช่มีมีมีทีมกลุ่มหนึ่งไปไปโปรโมทที่เวียดนามกันด้วยเนาะมีเอ่อน้องเดนิสน้องนีน่าแล้วก็พี่แบร์ใช่ครับ
อืม เออ นั่นเนี่ย
ของเรามีคิวไปไหนไหม
มีคิวไปไหนตอนนี้เอ่อมีมีติดต่อมาแต่ยังไม่ชัวร์เนาะ
อ่า
ลาว
อ๋อมีสปปครับผมสปปลาว
อ่าไม่
แล้วน่าจะไปกี่ประเทศ
รู้สึกในความ ในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงที่หนังของเรามันไปได้ไกลขนาดนี้
มันมันมันอ้องไปเลยฮะ มันคือแบบโอ้อะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เออ
คือแบบมันตื่นเต้นตื่นเต้นจนแบบเรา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 ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไปถึงขนาดนี้ได้อะ
เออ
นั่ง
ซึ่งยอมรับว่าคาดหวังแหละแต่มันไม่คิดว่ามันจะแบบ
ขนาดนี้
กระแสได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
นั่งลุ้นรายได้ตัวเลขแบบทุกๆ
ดีใจ
ทุกวันไหม
วันเหมือนคนอื่นไหม
ตื่นมาก็มีอัปเดตเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆโอ้โหโหเร็วขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
<laughs> เออ
ตอนนี้คือที่เขาแจ้งเออ
น่าจะไปกี่ประเทศ
มีกี่ประเทศ
เท่าที่ทีมงานแจ้งอ่ะ
เออโอ้ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้
ใช่ครับ
แต่นี่ก็ถือว่าแบบเกินคาดที่เราคาดหวังมาแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ก็ก็ก็ดีใจก็ก็ถือว่าเกินคาดเนาะ ก็ทำลายภาคแรกไปได้แล้วแบบทำลายสถิติภาคแรกแล้วก็โหก็ดีใจมากๆแล้วครับผม
<laughs>
ก็
นิดนึง
ครับผมก็เปิดตัววันแรกอันดับหนึ่ง
ไม่แล้วแล้วกลายเป็นหนังที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล
เออ
แต่เปิดตัววันแรก
อ๋อเปิดตัววันแรกใช่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในการเปิดตัววันแรกครับผม
เหมือนละ
แล้วเราได้เล่นสองภาคเลยนะ
ใช่ผม
ภาคสามก็มี
ผมก็อยู่ในสองภาค
ถ้าเขามีภาคสามเล่นไหมว่าแต่จูเนียร์คิวคิวเยอะอาจจะไม่ได้เล่นเออเล่นไม่ได้
ไม่น่าได้ปะ ผู้จัดการอาจจะไม่รับให้อย่างนี้ป่ะ
บทมีผมไหมบทมีผมผมก็เล่นอยู่แล้ว
ไม่เพราะเพราะเขายังไม่ตายนะเขายังอยู่นะตอนจบ
เออ เออยังไม่ตายผมยังไม่ตายครับผมยังไม่ตาย
เออ
บอกพี่แป๊บไหมว่าถ้ามีภาคสามคือผมยังไม่ตาย
เออบอกบอกกล่อมกล่อมกล่อมทุกวันเจอเจอหน้าทุกวันบอกผมผม
ในบทห้ามเขียน
ผมพร้อมนะผมพร้อมนะ
ในบทห้ามเขียนว่ายศตายห้าม
ตายก็ฟื้นกลับมาได้ ตายก็ต้องฟื้นกลับมาครับ
ก็คือจะกลับมาอยู่ใน
เหรอ
ใช่ตายกลับมาเป็นผีด้วยอะ
เรื่องนี้ให้ได้ใช่ไหม
เออ
อะไรก็ได้ขอกลับมา
ก็คือยอม
ยอมทุกอย่าง
ทุกบทที่จะมา
ใช่ใช่ใช่
โผล่ในภาคสาม
ใช่ครับ
โอ้
ติดใจเล่นหนังไหม
ดีใจชอบชอบชอบมากครับผม
อ่า มีอีกก็คือรับอีก
รับนะครับผมรับทุกงานนะตอนนี้ไม่ใช่แค่หนังนะละครซีรีส์
เออ
เอ่อเอ่อทุกอย่างเลยครับผมรับรับงาน
แต่แต่ คิวคุณก็เยอะอยู่แล้วไงคุณมีเวลา
ว่างฮะ ว่างครับผม
แล้วอย่างภาคสามมันจะมีจริงๆไหม
รับ
ภาคสามยังไม่รู้เลยเอาจริงๆคุยกับพี่คุยมาเขาก็เขาก็ยังไม่ชัวร์
อย่าแอป อย่าโกหก
จริงจริงจริงเขายังไม่ชัวร์เขาไม่ชัวร์จริงเพราะว่าเพราะว่า
อ๋อ
เขายังไม่ล็อกคิว
มัน มันยังไม่ล็อกคิวไม่ใช่
อ๋อ
ไม่อะอะคือถ้ามีผมบอกแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ยัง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 ไม่รู้
อ่า
จะบอกคนแรกไหม
จริง
อ่ะ
ก็คือผมเป็นคนประกาศคนแรกเลย
ใช่ใช่
เออประกาศคนแรก
แทนทีมงานแทนผู้จัดแทนแทนผู้กำกับทุกคนเลยแทนพี่แบร์ด้วย
<laughs> เออ เออ
เออโพสลงธี่หยดมีภาคสามนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เออ
พิมพ์ลงใน
แล้วก็มาเฉลยเรียบร้อยบอกคน
อ๋อเรียบร้อยผมไม่น่าได้อยู่ต่อแล้ว ไอ้ยนน่าจะตายจริงแล้ว
<laughs>
อ่ะรู้ได้ถึงพันล้านเนาะตอนเนี้ย
ครับผมก็ลุ้นครับคาดหวังครับผมก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับผม
บอกหน่อยคนที่ยังไม่ได้ไปดู
เออ
ไปดูนะครับผมหรือสำหรับคนที่ดูแล้วก็ชวนพี่ๆน้องๆเพื่อนพี่ป้านาอาปู่ย่าตายายไปดูกันนะครับผมฝากด้วยนะครับผมธี่หยดสองฮะ
เพราะว่าเราอยากเป็นนักแสดงพันล้านใช่ไหม
เพราะผมอยากเป็นนักแสดงพันล้านครับ
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ